คุณผู้ชมครับ ในช่วงของเยี่ยมเยียนถามข่าวผู้ใช้ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเปลือกมังคุดของแซนสยามนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับ มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเนี่ยที่จังหวัดหนองคายตื่นเต้นครับเพราะมีผู้คนที่ดื่มน้ำมังคุดเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เราอยู่ตรงนี้คือบรรยากาศอยู่ริมถนนนะครับอาจจะมีเสียงรถเสียงราผ่านไปผ่านมานะเพราะว่าก็เป็นธรรมชาตินะที่ได้ มาเจอเจอพี่น้องนะครับ ช่วงของเอ่อในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับก็มีฝนตกกันมาอยู่เป็นระยะระยะอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เรามาฟังกันเลยครับว่าคนที่อยู่ข้างผมนี่เป็นใครมาจากไหนอยากจะให้แนะนำตัวนิดหนึ่งครับคุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อกุลพันธเนศบ้านดงเย็นนะครับหมู่หกบ้านดงเย็น อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ครับผมคุณลุงกุลนะฮะอายุเท่าไหร่คุณลุงครับ
เดี๋ยวนี้หกสิบแปดปีครับ
หกสิบแปดปีนะฮะหกสิบแปดปีคุณลุงครับ เป็นอะไรกันมากมายไหมถึงได้มารู้มามาก่อนจะมาดื่มน้ำคุณแซนสยามเนี่ย
เป็นมาสี่ปีแต่ก่อนผมเดินยากไปนาก็ไม่ถึง จะไปนิดนิดเดียวไปนั่งเพราะมันปวดขาครับ ปวดขาใส่เอวแล้วก็ปวดคอเท้า ผมก็ฟังวิทยุอยู่ทุกวันแต่ฟังแต่เพลง <laughs> เวลาเขาพูดก็ขั้นรายการก็ฟังไปแล้วก็ฟังเพลงต่อผมไม่ใส่ใจครับ
อืม
แต่แต่พอมันเจ็บเยอะๆมาผมก็เลยใส่ใจบอกว่าหนุ่มหน้ามนเขาบอกให้ว่า ให้ติดต่อกับคุณสมคิดแสงสุขบาว ผมก็เลยจดเอาเบอร์โทรไว้ แล้วผมก็เลยโทรมาหาสมคิด ให้เอาไปให้ก่อนสองขวดก่อน แล้วไปดื่มสองขวดแรก ก็ไม่เป็นไรขวดที่สองรู้สึกว่าเจ็บครับปวดทั้งเจ็บทั้งปวดเออ แล้วเวลายาหมดวันหนึ่งสองวันนี่ ผมโทรมาไม่ทันนี่สิ มันก็ดีขึ้นครับมันดีขึ้นเวลาหยุดกินยา เวลากินยามันเจ็บ <laughs> เวลาพักกินนะมัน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 หายปวดไปเลยครับ
อืมน้ำมังคุดในน้ำมังคุดแซนสยามนี่นะ
เออ ครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับ
แล้วผมก็เลยสั่งใหม่เอาไปกินต่อเดี๋ยวนี้หมดสี่ขวดครับรู้สึกรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ
อืม อ
เออืเดินไปนาได้เดินไปไหนได้
ม
ทำอาหารได้นึ่งข้าวเกลือไก่เกลือเป็ดอะไรได้
ทำงานได้เป็นปกติ
ทำงานได้แต่ยังไม่ได้ปกติเท่าไหร่ เพราะมันยังปวดที่คอนี่
อืม อืม
พอไปแอนเตะเอาหญ้าเอาสายเสือกอะไรนี่มัน มันขามันลอยครับ
อืม
เออ
ครับ ก็คุณลุงนี่สังเกตว่าในช่วงการดื่มในขวดที่สองเนี่ยจะมีการปวดมากขึ้นนั่นเป็นอาการที่เขาเรียกว่าเป็นการปรับสภาพ ของร่างกายนะครับที่น้ำสกัดจากเปลือกมังคุดเนี่ยเข้าไปช่วย ในตัวที่เกิดปัญหาในร่างกาย ก็เลยมีอาการที่เขาเรียกว่าเป็นอาการปรับสภาพภายในร่างกาย ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง แต่สังเกตว่าหลังจากคุณลุงดื่มต่อเนื่องกันไปเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาการต่างๆมันดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะฮะ โดยเฉพาะอาการที่การปวดต่างๆเนี่ย จนกระทั่งมาใช้ชีวิตเนี่ยแทบจะเป็นปกติแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ครับใกล้จะเป็นปกติแล้วครับ
อืม ดีใจไหมครับที่ปัญหาเรื่องการเจ็บปวดตามร่างกายเนี่ย มันสามารถทำให้ดีขึ้นได้โดยการดื่มน้ำคุณแสนสยามนี่ดีใจไหมฮะ
ดีใจครับดีใจจะดื่มไปต่อๆไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เออมีเงินหมื่นเงินแสนก็ก็ไม่ดีใจแต่มันเจ็บมันปวดมันนอนไม่ได้มันกินไม่ได้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ผมลุกได้นั่งได้เดินได้
ครับผม นะครับ เงินหมื่นเงินแสนเนี่ย เอามากองไว้เนี่ย ก็มีความหมายถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ
ไม่มีความหมายมันไม่เดิน
นะครับ
มันเดินไม่ได้ครับ
เดินได้ในการทำชีวิตเรียกว่า ได้ได้เดินไปนู่นไปนี่ก็เหมือนกับว่าเราเรามันได้เห็นอะไรต่างๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะครับ
ครับ มือก็สั่นครับแต่ก่อนมือก็สั่นไปเขียนหนังสือก็เขียนไม่ค่อยถูก
อืม อืม
มันมันเลยบรรทัดไปแต่เดี๋ยวนี้ผมเขียนได้ไปเบิกเงินเบิกคำจากธนาคารผมก็เขียนเองไม่ได้หาคนเขียนให้
อืม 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 ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่คุณลุงนะครับ คุณลุงกุลนะฮะท่านได้พูดด้วยจากปากของท่านเอง ที่พูดมาทั้งหมดนี่คุณลุงเนี่ยมีใครมาบอกให้มาพูดมาจ้างมาวานหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มี
ยืนยันได้ทำไมถึงอยากจะมาบอกออกทีวีวันนี้ครับ
ไม่มี คุณสมจิตไปบอกให้ผมมา
อืม
สัมภาษณ์กับ เฒ่าแก่บริษัทจะมาคุยมาถาม ผมก็เลยมาครับ
ก็เลยยินดีที่จะมาพูดคุย
ยินดีจะมาคุยให้พี่น้อง
เพื่อจะ
ทุกคนที่เป็นโรคเดียวกับผมเนี่ย
อืม
ขอให้ติดต่อ ลองทดลองยานี้ มันจะเหมือนผมไหม
น้ำสกัดเปลือกมังคุดนะครับ
น้ำสกัดเปลือกมังคุดแสนสยามเนี่ย
แซนสยามอืม
ถ้ากินแล้วมัน คนที่ไม่ดีมันมันหามันน้อย
อืม
ผมฟังฟังมาเนี่ยทุกคนมันดีขึ้นทุกคน
อืม
เออ
จนกระทั่งมาเจอกับตัวเองเนี่ย ยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าดีแน่นอน
ว่าดีแน่นอน
ครับผมนะครับ วันนี้คุณลุงได้มายืนยันด้วยตัวของคุณลุงเองนะครับ ถ้าพี่น้องถ้าอยากจะแวะมาเยี่ยมเยียนคุณลุงกุลนะฮะ ก็มาที่หมู่บ้าน
บ้านดงเย็นครับหมู่หก บ้านเลขที่เก้า บ้าน ดงเย็นหมู่หก ตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ครับ อำเภอรัตนวาปีนะฮะ ก็มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนกันได้นะครับ วันนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ดูด้วยตัวท่านเองครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอยยิ้มของผู้ได้ดื่มนี่นะครับ ที่ ที่ได้ความสุขกลับคืนมาจากสุขภาพที่ได้ดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณผู้ชมเองคุณผู้ฟังเองนะครับ ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆวันนี้ครับคุณลุงกุลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ